คุณกำลังจะเจอชีวิตใหม่ของคุณแล้วนะ อย่าสิ้นศรัทธาในตัวเองนะคะ หากวันนี้มันยังเปลี่ยนนิสัยเดิมไม่ได้ เปลี่ยนคนเดิมไม่ได้ เปลี่ยนความรู้สึกเดิมไม่ได้ วันนี้ขอบคุณทุกคนในคลาส 21 วันจูนจิตกับจักรวาลนะคะ ที่เดินทางมาร่วมกับครูพัฒน์ ครูก็ให้ในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงจากตัวครูพัฒน์จริงๆนะคะ วันนี้เรามาเติมพลังในการเปลี่ยนชีวิตใหม่กัน ทำไมมันยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์ที่เรียนมาแล้ว 7 วัน ฝึกมาแล้วตั้งหลายวันเนาะ ทั้งพูดทั้งคิดแล้วทั้งทำแล้วนะครู แบบนี้ทุกคนอยู่ในการเดินทางโลกของภายในอยู่ค่ะ มันหนีไม่พ้นคือการพูดอยู่ทุกวัน การคิดอยู่ทุกวัน การสื่อสารอยู่ทุกวัน ดังนั้นมันก็เลยเปลี่ยนยาก ในการที่จะข้ามตรงจุดนี้ไปได้คือการที่ฝึกให้ความคิดของเราจินตนาการด้านใหม่ พูดเรื่องใหม่ และจูนจิตกับสมาธิ ก่อนนอนและตอนเช้าทุกวัน และฝึกพลังงานของเราเนี่ยให้อยู่ใน flow state ตลอดทั้งวัน ไม่ใช่แค่เป็นช่วงแค่ช่วงเช้า และก่อนนอน ฟังครูดีๆนะคะ จงรักษาพลังงานความสุขอารมณ์ของเราให้อยู่ในคลื่นที่เบิกบานตลอดทั้งวัน ในเป้าหมายของเราค่ะ อย่าคาดหวังอนาคตในขณะที่เราลงมือทำอยู่ อยากบอกว่าทำต่อไป อย่าเพิ่งสิ้นศรัทธาในตัวเอง จงเชื่อมั่นตัวเอง ถ้าวันนี้ทุกคนไม่เชื่อตัวเอง ไม่มีใครเชื่อเรานะ แต่ถ้าวันนี้เราเชื่อตัวเองว่าเราทำได้ ต่อให้โลกใบนี้บอกคุณว่าคุณทำไม่ได้หรอก คุณก็จะหาวิถีทางที่จะไปทำมันให้ได้ จริงไม่จริง ความศรัทธาและความเชื่อ มันเป็นพลังงานที่สูงมากๆ แล้วศรัทธาขนาดไหนครู ถึงจะเปลี่ยนได้ สิ่งแรกคือคำว่าศรัทธาในความรัก รักให้มากพอ ตั้งเป้าหมายสู่การเดินทางของเรา มันย่อมมีอุปสรรคใหญ่ แต่ใจของเราเล็กเกินก็ไปไม่ถึง วิธีเปลี่ยนนะคะ คือการรักตัวเองให้มากพอ หันกลับมาดูแลตัวเอง ไม่ต้องรีบในการเดินทาง กินให้อิ่มนอนให้หลับ ใช้ชีวิตแบบมีความสุข สิ่งต่างๆ ที่เราวางทีละขั้นตอนที่ให้เราสร้าง To Do List ทุกวัน เขียนตารางชีวิตของเราทุกวัน ทำเรื่องเล็กๆ แล้วความรู้สึกจะสะสม นี่แหละค่ะ คือพลังงานเล็กๆ แคร์ความรู้สึกตัวเองให้มากๆ ให้กำลังใจตัวเอง อย่าโฟตกนะคะ ห้ามตกเด็ดขาด ห้ามจิตตก ถึงแม้สิ่งที่เราพูดมันยังมาไม่ถึง ให้ทำอีก ให้เลือกเฉพาะชุดคำพูดที่ปรารถนา ถ้าชุดคำพูดไหนไม่ใช่ชุดคำพูดที่มันเป็นแรงสั่นสะเทือน หรือรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ หรือมันกำลังจะมาในความรู้สึกของเรา ในสิ่งที่เราต้องการ แคนเซิลได้ แล้วก็ลองจูนเข้าไปคุยกับจิตของเราว่า จิตใต้สำนึกจ๋า สิ่งที่ฉันต้องการ มันกำลังจะมาถึงแล้วนะ มันเป็นการหลอกล่อ ความรู้สึกให้เชื่อว่ามันใกล้แล้วนะ ระดับมันใกล้แล้วนะ เป็นการหลอกล่อความรู้สึกและจิตใต้สำนึกของเรา ในสิ่งที่เราพูด มันจะได้มีแรงสั่นสะเทือน เหมือนคนที่เห็นความหวังของเราอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เดินทางอีกนิดเดียว แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับตัวเองข้างในว่าอีกนิดเดียวนะ ฉันทำมันได้แล้ว ฉันเห็นมันแล้ว จงใส่อารมณ์ของตัวเราเองนะคะ รักษาคลื่นพลังงาน โฟร์สเตท ต่อวันให้ได้นะคะ รักษาให้ได้นะ ไม่ใช่แค่ทำเช้ากับเย็นในช่วงที่เรา affirmation นะคะ หรือใช้คำพูดอย่างเดียว แต่ต้องทำทั้งวัน แล้วที่สำคัญนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งครูจะให้เลยคือกฎของสัจธรรมนะคะ เป็นการให้การแบ่งปัน มันเป็นการเวียนว่ายของพลังงานนะคะ ให้ความรัก ให้เงิน ให้ทาน ให้อาหาร พลังงานลบมันก็จะลดลงเบาลง ทีนี้พลังงานบวกก็จะดึงเข้ามาเยอะ เพราะมันเป็นกฎของการให้สัจธรรมนะคะ บ้านก็ให้เปิด ให้มันโล่งโปร่งสบาย ให้ลมพัดเข้ามาบ้าง มันเป็นคลื่นของการหมุนเวียน พลังงานลบออกไป พลังงานใหม่ก็คือจะพัดผ่านเข้ามา อย่าให้อากาศตาย อย่าให้ห้องของเราตายนะคะ ให้มันมีพลังงานเข้ามาบ้าง พลังงานจะสะท้อนกลับมาหาเราเป็นการถ่ายเทนี่คือการให้นะเมื่อเราให้พลังงานเก่าออกไปพลังงานใหม่ก็เข้ามาเป็นการถ่ายเท อย่าเพิ่งสิ้นหวัง ในสิ่งที่เราลงมือทำนะคะ จงเชื่อให้มากพอนะครูย้ำคำนี้ เชื่อตัวเองให้มากพอเชื่อแบบหมดใจและตั้งจิตตัวเองตั้งมั่นตัวเอง ฉันต้องทำได้ ให้รู้ตื่นสำหรับตัวเราอย่าไปรู้เขาอย่าไปรู้เรื่องของคนอื่นให้รู้เฉพาะเรื่องของเราและปรึกษาตัวเองถามตัวเองจิตใต้สำนึกจ๋า ฉันต้องการสิ่งนี้เธอว่ามันดีไหม เดี๋ยวมันจะมีปรากฏการณ์เสียงในหัวของเรา ตอบกลับมาเองนะคะเราเป็นคนตัดสินใจ แล้วที่สำคัญโลกใบนี้ถ้าบอกว่าเอ้ยเราทำไม่ได้หรอกเพื่อนบอกทำไม่ได้หรอกครอบครัวบอกทำไม่ได้หรอก ใครๆก็บอกทำไม่ได้หรอกคือคนนั้นเขาตัดสินใจไปแล้ว ถ้าเราเชื่อสิ่งที่เขาพูดเราก็ไม่สามารถที่จะเป็นคนใหม่ได้ แต่วันนี้ถ้าเราเชื่อตัวเราเองเชื่อมั่นตัวเราเอง ต่อให้โลกใบนี้นะคะจะจัดสรรเข้ามาบอกว่า คุณไม่สามารถที่จะสร้างโลกใบนี้ได้หรอก เราต้องบอกตัวเราเองว่าฉันนี่แหละที่เป็นคนแรก ที่ทำเรื่องนี้ได้ที่เปลี่ยนเรื่องนี้ได้ที่ฉันจะสร้างโลกใบนี้ให้มีชีวิตใหม่ได้ โลกของเราเองนะคะ เชื่อให้มากพอ เชื่อตัวเองให้มากพอ เชื่อโลกภายในให้มากพอใจดวงเดียวของเรานี่แหละ ที่บรรลุฝันได้ ใครว่าจริง นะคะไม่ต้องเชื่อครูก็ได้แต่จงฝึกไปให้ครบ21วัน และจงทำเวิร์กช็อปทุกๆวัน ในการเปลี่ยนชีวิตคุณ คนนั้นกินคนนั้นได้ นะคะคนนั้นทำคนนั้นเปลี่ยน วันนี้เชื่อและศรัทธาตัวเอง ครูเป็นกำลังใจให้นะคะเจอกันในวันที่9เดินทางอีกนิดเดียวเองเรากำลังจะไป เห็นคนใหม่ของเราแล้วค่ะกำลังไปสร้างชีวิตใหม่ของเราแล้วค่ะ